อ่ะ อันนี้คือผมพูดในไมค์ที่ซื้อมาจากร้านนี้นะฮะ อันนี้คือผมใส่อยู่แล้ว ใส่หูฟังแล้ว เพราะว่าผมผมนึกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้ นั่นแหละ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเปิดตอนแกะไว้ ทีเนี้ย อันนี้คือของที่เขาให้มาครับ ก็จะประมาณนี้แล้วจะมีใบด้วย แต่ผมเอาออกไปแล้ว ก็เป็นอันนี้ที่รูด ที่ผมสั่งมาจากจากอ่าจากช็อปเลยนะ เมื่อรอบรอบก่อนอ่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันพังไปแล้ว ผมก็เลยซื้อใหม่ ก็เลยซื้อจากร้านนี้ รอบก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่ะ ประมาณนี้เลย รอบ
แจ่ม พอใช้เสียงใช้ได้ครับ สมราคา